แบบ
เออเราต้องเล่นตั้งแต่ต้นนี่ว่ะอ่า
Chapter เล่น chapter หนึ่งไปเลย
มามาเข้ามาเร็วเข้ามาเข้ามามาเลย
มา chapter one
ไปเริ่มคลิปไปอะไรก็ตามอะไรก็ช่างเอาเลย
ใต้เตียง อืม มันมืดจังเลย
คนไหนไปไหนก็หมดอะกูควรเออกูควรจะไปมองดูรอบๆนะแต่ก็ไม่ควรจะไปไกลกว่า
แป๊บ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  อ่าโอเค
วิ่งทำไมเปลี่ยน
มีคำถาม
ไหวหรือ
ทำไมเราไม่ไปทางอื่นก่อนล่ะแล้วค่อยเข้าเนื้อเรื่อง สงสัยไหม
เออนั่นเด็ไป
ไปไม่ได้
เออกำแพงล่องหน
นั่นไง
โอ้กำแพงน้องหนแม่ง
โอเคก็คือ อาจจะ
มาแล้วเทป
วัดไป ตัวละครพัก
หน้าคุ้นๆเนี่ยคนเนี้ย
เพื่อนร่วมชั้น
สวัสดีครับ
คลาสเมท
สวัสดีครับบอกไปเหตุไปเดิมแม่เราทำไมรู้สึกสว่าง
โย
วัด ไม่มีอะไรนะไปเราไปข้างในกันเถอะ
โอ้
เราต้องไป
เฮ้ยต้องให้ตากล้องต้องให้ตากล้องเจอสิ่งที่แปลกใหม่สิ
ไปแล้วก็ไม่เอาไม้
เอาเราตากล้องไม่น
นำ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  เฮ้ย
ำมองไกลๆคิดว่าตีนเป็นตัวอะไร
มันเออเออเออมองไกลๆนี่มันเหมือนไอ้นี่นะมันเหมือนคนนะ
เหมือนเหมือนตีนเป็นตัวอะไรสักอย่างเลยเมื่อกี้
ได้ไม้มาฟาด
ปะเราเอาไม้ไปบ้องหัวผี เอา
โอ้โหมูด
ใครมันเล่นดนตรีวะ
มูดมากๆมูด
เออ แล้วกูอยากรู้ว่าเด็กคนนี้เขาโดนอะไรพอจะอ่านได้
เอง
ต้องต้องเอาไปภาษาแล้วแหละดูทรง
บิวบิวบิวถึงอารมณ์
เปิดลิ้นชักได้ปัญหาอะไรไม่ได้เลย
คือสิ่งที่กูไม่ชอบเกมนี้คือคือคือผีไม่เป็นเด็กเลยไม่ชอบผีเด็กเลย
เออพี่ครับพี่ครับไอ้ยตีตีพี่ครับพี่ครับมาเล่นกับผมหน่อยสิ
ไม่มีใครชอบทั้งนั้น
ไม่ไม่เล่น
เอาห้องนั้นก่อนเนาะเอาห้องลึกก่อนเนาะ
เอาไว้ก่อนห้องนี้
อะไรอ่ะ
ได้กุญแจมาแล้วเฮ้ย
ออกไปเหรอ
เจออะไร
อะไร
เออกูโดน
อะไรก็เลยขึ้นอ่ารอบนี้ติเอ้ยเฟรมโดนเหรอ
เออกูโดนแล้วมึงจะไปอะไรมึงจะไปไหน
เรา
ห้องน้ำ
เราต้องเอา
หนี
เหรอ
ทุกห้องเอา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 ทุกห้อง
ห้องแดงเลยนั่นน่ะ
เออไหนดูดิหนึ่งสองสาม
เฮ้
ไม่มี
ฮัลโหลวั
อา
ติดติดอะไรวะ
เอาไม่ติดนะติดประตูมั้งเมื่อกี้
กูเด
ทำไมตัวของติดติดวะ
อ่ะ ติดอะไรเนี่ยติดโถส้วมเหรอ
ชมลองหุ่น
ส้วมส้วมลงหนคนเหี้ยส้วมวางไว้ตรงนี้
โน้ต
โน้ตอ่านไหมครับพี่ชัย
เหี้ยภาษาอียิปต์โบราณอะ
เออ
ผู้ ผู้ที่ มึกอืม
ผู้ที่มืดมนนี่เหี้ย
ไม่รู้
แต่ว่า
คุณชายน้ำ น้ำไปคุณชายมัน
เฮ้ยเหี้ยแม่ไม่ชี้หายเลยกูอะ
คุณชายน้ำไป ว้ายนั่งหน่อยครับนั่งหน่อยนั่งหน่อย เอาเฮียนั่งไม่ได้เขาไม่ให้กูนั่ง
ขนาดเล่นมาแล้วยังหลอนเลย
นี่ไง
โคตรคิด
<laughs> เล่นไปรอบหนึ่งสรุปสรุปเสียงตากล้องเบาแม่งเล่นใหม่เลยไป
โอ้โอ้โอ้
เอาไม้มาวางโอ้ง่ายมาก
เอ้ยใครเอ้ยอันนี้อันนี้ใครอยากเจอก็นำไปก่อนเลยใครอยากใครอยากโดนนำไปก่อนนำไปก่อนคนแรกสุดเลยต้องเป็นคนแรกสุด
แต่กล้องโดนแล้วอ่ะ
ไม่ไม่แบบเป็นตัวเป็นๆนะเขาเขากูเคยโดนละ
เอาอยาก โดนครับ
จดหมายเหรอไม่เอา
ใช่เหรอจน
มีจดหมายอยู่ด้วยเมื่อกี้เลยมาละ
ไม่เอาเหี้ย
เย้ย
โพสต์มาอีกแล้วไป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 เร็ว
โหมองโหสว่างมากอะไฟไฟฉาย
ไปเหี้ยกับตก ตีนเดิน
เย้ย
เฮ้ย
อ้อไม่
อ้าวเฮ้ยใครเป็นไร
โอ้ยเกือบ ชิบหายมึงเดินเร็วเกินทำให้พวกกูเกือบตกกัน
เขาเรียกว่าโดนลากไปชนช้างมึงไม่รู้จักกับเป็น
อะ
อ่ะ
ตีนแม่งเกย์
อ่ะเปล่าเปล่า
เกย์ว่ะอยากเล่นกาม
เปล่าเปิดไม่ออก โอ้ย
เย้ยอ้าว
โอ้ย
อ้าว
ไม่นะตกอีกแล้ว
<laughs> อาคารไม่ได้มาตรฐานไม่ใช้ปูนอินทรีย์
อาคารที่
อาการไม่ได้ปลอดภัย
อาคารที่อิฐมวลเบา
นี่คือเหตุผลที่ไม่ใช้ปูนอินทรีย์
ได้ได้ได้จะใช้ปูนอะไรอะ
ก่อน ปูนอินทรีย์ โน้ต
โน้ตอ่ะ
ไม่ลง
คุณเห็นพวกเขาวิ่ง
อันนี้ไม่ลง
เมื่อเจอมันวิ่งไม่มันจะเจอกูไอ้เหี้ย
วิ่งอย่างดี
เออ
อ้าว
นี่กูเจอแม่งไอ้เหี้ยแม่งแม่งแม่งเดินทะลุห้องน้ำไปด้วยไอ้เหี้ย
ข้างหลัง ครับมาครับมาครับ
ไฟฉายที่ดีกว่าเจ็ดสิบเก้า Robux โอ้ยอยู่ไม่เติม
มาละมาละมาละ
ไขตรงโดนไขตรง
มากูมาขายประ
ฮัลโหล
มากูมาขายประกัน
เอาไม่อยากโดนผีหลอกเหรอ เอ้ยเก็บรูปภาพนี่
เก็บได้เลยเหรอ
ยังยัง
เก็บไม่ได้ต้องไปทำไอ้นี่ก่อนต้องไปเจอห้องไอ้นี่
ยัง ต้อง
นี่อะไรอ่ะ
ต้องต้องต้องไปต้องไปเจอมันก่อน
เนี่ยนี่เหรอ
ล็อกเกอร์เหรอ
The Square look like a picture frame
ไอ้ รูปนั้นรูปที่ไอ้รูปที่สามไปหามาจากไหนอะ
มันตกอยู่ตาม
เย้ยอืมโดนจนได้
อะไรวะ
โดนเหรอเปรม
โดนดิ
จะเหลืออะไร
อ๋อ ไอ้รูปสุดท้ายอยู่ไหนไอ้รูปนั้นนะ
อยู่ห้องนู้นป่ะไอห้องอะไรนะ ไม่ได้อยู่สักห้องนี่
ห้องนั้น
นี่ไงเจอแล้ว
เจอไหม
เก็บเก็บเก็บมา
อ๋อ มันอยู่ตรงนั้นเหรอเดินหาตั้งนานหาไม่เจอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บรูปแรกไปใส่มา
เรียบร้อย
ไม่
ซี
ไปฮะเข้าห้องเก็บศพ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว อุ้ยสวัสดีครับเขาจะลุกขึ้นมาไหม <laughs> เจ็บคอเลย
เฮ้ย
ลุก
หยิบมาทำไมเนี่ย
พวกพี่ พี่ พี่พวกพี่
Look at me
พวกพี่
เฮ้ย
พวกพี่พวกพี่สวัสดีครับพวกพี่
ดูดู
ตื่นหน่อยครับพี่เดินเป็นเพื่อนผมหน่อยพี่
ดูกัน
เฮียเขา
พวกพี่
เหี้ย
แต่เขา
เดินเพื่อนเลยเหรอ
ท่อน้ำอ่ะ
ถอด
โอ้ยอันนี้ต้องให้ตากล้องนำ
เอา
เออ เอาตากล้องหยุดก็หยุดด้วยคนเลยอ่ะเข้าเข้าเข้า
ฮึบ
เอาแล้ว
โอ้
โอ้
มาแล้ว
ยโอ้ยโคตรเกลียดเลยอ่ะ
มาแล้ว
โน้ตอ่ะ
once you เธอ is ถ้าใครคนใดคนหนึ่งเธอนั่นคือสายเอามากูรีบกูรีบกูรีบ
เนี่ย สาย มันจะรีบไปไหน
ไปจัดไปคันโยกแรกกลับ
เออเดี๋ยวนั้นจะเกิด
เอาไปแล้วเหรอเดินไปแล้วเหรอ
เจอตั้งนานแล้ว
เอาไปไปไปจะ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 ทำทางออก
ถ้าทำเจอมันเจอโดนโขกโขกบานไม่โดนเลย
ไม่เป็นไรพวกเราตายเกิดได้อย่างนี้
อ่ะ easy ไป
คันโยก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 
ไอ้เยอะไอ้เล็กโย ยังจำได้ตอนที่เราเนี่ยผีแม่งโดนตัวแต่ไม่ตายกัน
ไม่มีเสียงอ่ะ
เสียงเสียงมา
เสียงมาแต่ไม่มีตัวมันก็ไม่เป็นไรครับไปต่อ
ขอร้องอย่าเบียดกัน
เฮ้ยตากล้องรีบเหรอตากล้องรีบเหรอ
ขอร้องอะไรเฮียเสียงมันอยู่ฝั่งซ้ายกูอะ
ใช่เหรอ
เฮ้ยเฮียหน้านี่
อุ้ยมาจริง
โอ้
อุ้ยมา
ย เอ้ยตามมานี่ตามมานี่ทางนี้
เฮ้ย
เอาเชี่ยกัน
เฮ้ย warp เฮ้ย double warp double ผี
ไอ้ชีพหายแล้วปุ๊บ
เฮ้ย double ผี triple triple ผี
โอ้ไอ้เหี้ยผีผี
เฮ้ย double ผี
เดี๋ยว
ว้า
เอ้า อ่าเรียบร้อย
อ้า
ไม่เป็นไรตาย ตายเกิดใหม่แล้วไม่กลัวผีไม่กลัวผีไม่กลัวผี
เฮ้ยตรงนี้อ๋อดึงไปแล้ว
อะไรเกมพามาขายอะไรวิ่งสี่คูณร้อยอะไร
เอาแยกกับเปรมเชื่อยี่เลยกู
มาเดี๋ยวหาเปรมเหมือน
ไม่กูวิ่งแยกกับเปรมเมื่อกี้เดี๋ยวกูไปดัก
ไม่ต้องหากูหรอกวิ่งมั่ววิ่งมั่ว
เราเจออีกคนนึงแล้ว
เยี่ยม
เฮ้ยสวัสดี
เอาไปดิไป บอกแล้วว่าวิ่งสวนกันเออเสียงอะไรอ่ะ
<laughs> ไม่สนไม่สนไม่สน
เฮ้ยรอกูด้วยไอ้เหี้ยหัวชมพู
มา มาไม่สน
หัวชมพูก็มองเห็นง่ายอยู่แล้วกลัวอะไร
กูไม่น่าใส่ชุดดำนี่เฮีย
เฮ้ยแต่มันเสียงเสียงจริงๆนะเว้ยตอนมันมืดอ่ะ
มองยากอะชุดดำ
เฮ้ยมาว่ะ
มา
วิ่งวิ่งไอ้เหี้ยหลัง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 ยันแม่หลังแดงเลยแดง
แดงแดงแป๊ดเลยเปล่าเข้าเฮลบูบอยเปล่า
เหี้ย เออแดงแป๊ดแดงแป๊ดเลยเอ้า
แทง
แล้วคันโยกอันสุดท้าย
เฮ้ยเฮียผีแม่งมาหากูจับ
เออติดรอไว้ดีดีดีเออไปหามันไปไปหาตากล้องไปนี่ไงคันโยกสุดท้ายนะฮะเสร็จกูละ
เออ เอ้ยกลับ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 ไอ้เหี้ยกลับกลับกลับเอ้ยตีนตายแล้วเข้าได้เลยนะ
ให้
เออไม่กลัวไม่กลัวมาเลย
ไป เข้าเข้าไปเนาะไป
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เอาโดนเอาโดนโดนฉุดอ่า
เฮ้ย โดนชุด
โอ้เนี่ยอะไรเนี่ยประตูน้ำแดงเออมันไม่ไม่โหลด
แถว
ไม่โหลดอ่ะ
แถวนี้โคตร
ไม่โหลด
แย่ละ
แถวนี้โคตรจะเป็น
เมื่อกี้เมื่อกี้กูเห็นตากล้องกับพวกมึงทีโพส
อ่ายังไม่ทันได้อ่านเลยเฮ้ย
เมื่อกี้กูเห็นพวกมึงทีโพส
อะไรอ่ะจบแล้วเหรอ
โอ้ the moon นะ
มือใครอ่ะ
เอ้ยโย take your
พลังแห่งการตีพ่อตีแม่
hand
เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอ
take
แค่
take your hand
จบแล้วเดี๋ยว chapter แรกแล้ว
take your เอ้ยไปเอาไหนเนี่ยกับกับเอาปีเกีย
กลับกลับกลับ